สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำผัดมะเขือยาวหมูสับไข่ขาวกันดีกว่านะคะ มาทำใส่บาตรด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นตั้งกระทะให้ร้อนก่อนค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ขาวนะคะ ไข่ขาว1ถ้วยแบบนี้ แล้วก็จะมีหมูสับนะคะ 200 กรัม หมูสับนี่ก็คือใส่เกลือสัก1หยิบมือนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้จะใส่พริกหยวกด้วยนะคะ แล้วก็มะเขือม่วงค่ะ มะเขือม่วงนี้มีคุณประโยชน์มากมายนะคะทุกคน มีวิตามิน A และวิตามิน B เยอะแยะเลย ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอวัยด้วยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัย anti-aging นะคะ แล้วก็มีกากใยอาหารเพียบเลยนะคะ จะทำให้สุขภาพของสมองดีด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็สามารถรักษาโรคต่างๆได้เยอะแยะเลย ป้องกันให้เกิดโรคมะเร็งได้นะคะ อร่อยด้วยนะคะ มะเขือม่วง ก่อนอื่นเราจะนำผักมาทอดกันก่อนนะคะ วันนี้จะใส่ใบมะกรูดทอดด้วยค่ะ หรือใครจะใส่ใบโหระพาก็ได้นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้เตรียมใบโหระพามา ขณะนี้เวลาตีสี่นิดๆ เราก็จะมีพริกหยวก เราใส่พริกหยวกนะคะ พริกหยวกนี้เราหั่นแฉลบแล้วก็ควานไส้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมสับพริกทุบแล้วก็นำมาสับนะคะ สับหยาบๆ หรือว่าใครจะแค่หั่นแฉลบก็ได้จะได้ไม่เผ็ดมากนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึง เต้าเจี้ยวยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ ผงปรุงรสสัก1ช้อนชานะคะ ก่อนอื่นเรานำผักลงไปทอดก่อนนะคะ ผักสดก็ต้องระวังน้ำมันกระเด็น เอาฝาแง้มๆเอาไว้นะ พอดีมีพริกหยวกเหลืออยู่ 4-5 เม็ดก็เลย นำมาทอดก่อน ทอดไม่นานนะคะ ทอดให้ผ่านน้ำมันเพื่อว่า ผักของเราจะได้มีสีเขียวสดนะคะ ส่วนมะเขือม่วงนี้จริงๆแล้วดิฉันนำไป ลวกน้ำมันไว้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะทอดอีกนิดนึง ใบมะกรูดลงไป น้ำมันกระเด็น ใบมะกรูดทอดให้กรอบแล้วก็ จะทานเคี้ยวเล่นๆก็ได้หอมๆเพิ่มรสชาติอีกนะคะ ใบมะกรูดนี้เราแค่ จะใช้โรยหน้าเฉยๆนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือยาวเลยค่ะ ถ้าใช้มะเขือสีเขียวเนี้ยค่ะจะดูเขียวสดมากเลยนะคะ คราวนี้เราใช้มะเขือม่วงนะคะ ในส่วนของมะเขือเนี้ยตอนที่เราหั่นสลับนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปแช่นิดนึงนะคะ หรือว่าจะแช่น้ำเกลือก็ได้นะคะ อาจจะไม่นำไปลวกแล้วก็นำมาทอดเลยก็ได้ค่ะ ได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ถ้าเป็นสีเขียวจะทำให้มะเขือยาวเนี้ยก็จะเขียวสดใสนะคะ ทอดเอาไว้สักครู่นะคะ ผักสีม่วงมีประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะทุกคน ที่บ้านก็ปลูกนะคะ แต่ว่ายังไม่ออกลูกนะคะ กำลังออกดอก เดี๋ยววันหลังจะพาไปชม ในสวนที่ปลูกมะเขือเอาไว้นะคะ ปลูกไว้หลายต้นเลยประมาณสัก30 ต้นนะคะ เพราะว่าหว่านแล้วขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเราก็หลังจากนี้เราก็จะนำมะเขือ จะนำหมูสับไปรวนนะคะ อันนี้เราวางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ในส่วนของ กระเทียมสับพริกสับลงไปเลยค่ะ ใช้น้ำมันตัวเดิมนะคะ เพราะว่าน้ำมันไม่เยอะ พอกระเทียมพริกหอมได้ที่ก็ใส่หมูสับลงไปเลย จากนั้นก็ไข่ขาวตามเลยค่ะ รอไข่ขาวเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ เคยไปทาน ผัดมะเขือยาวที่โรงเจนะคะ ตอน ในช่วงเทศกาลกินเจ โอ้โห อร่อยมากเลย ทานกับข้าวต้มเนี่ย อร่อยจริงๆ ไข่ขาวก็มีประโยชน์มากนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะ ทานไข่ขาวไปด้วยเยอะๆนะคะ ไข่แดงนิดหน่อยแล้วก็ไข่ขาวเยอะ ก็จะ ทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ไข่ขาวเริ่มเซ็ตตัวเราก็ เกลี่ยๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ ขั้นตอนนี้เราก็ปรุงรส ไปได้เลย ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย 1ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราใส่มะเขือยาวลงไปเลยค่ะ ลงไปผัด แล้วก็ตามด้วยพริกหยวกนะคะ โรยเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ 1หยิบมือนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใช้เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวก็1ช้อนโต๊ะ ให้พอมีรสชาตินะคะทุกคน น้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เอาแค่น้ำขลุกขลิกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็จะไม่ใส่พริกหยวกก็ได้นะคะ จากนั้นก็ชิมรสดูเลย อร่อยแล้วค่ะทุกคนเพิ่ม ผงปรุงรสไปนิดนึง รสชาติกำลังดี เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟ เพราะผักที่เราทอดนี้ก็จะสุกไปบ้างแล้วนะคะ เราก็ใช้เวลาผัดไม่นานนะ ปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ วันนี้เราจะเตรียมไปใส่บาตรด้วยนะคะ ไข่ขาวเน้นๆ เหตุที่ใส่พริกหยวกนี้ก็คือว่าจะตัดเลี่ยนนะคะ ให้มีรสชาติเผ็ดๆ มาทางนี้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะยกเทใส่ให้หมดเลย ได้แล้วค่ะทุกคนผัดมะเขือยาว ไข่ขาวพริกหยวกของเรานะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ มะเขือม่วงนะคะ แล้วก็โรยตกแต่งหน้าด้วย ใบมะกรูดทอดนะคะ หรือใครจะใส่ใบโหระพาก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูสุขภาพวันนี้นะคะ ในช่อง You Are What You Eat Channel นะคะ ขอเสนอ ผัดมะเขือยาวพริกหยวกไข่ขาวนะคะ เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งที่จะแนะนำให้ทุกคนรับประทานนะคะ เพราะว่าคุณประโยชน์ของมะเขือม่วงเนี่ย มีประโยชน์หลายอย่าง อุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน B นะคะ แล้วก็มีสารแอนโทไซยานินด้วย แล้วก็ช่วย ชะลอวัยนะคะ แอนตี้เอจจิ้ง แล้วก็จะมี สารที่ป้องกันมะเร็งนะคะ ก่อให้เกิดมะเร็งได้เลยนะคะ แล้วก็มีพวก โพแทสเซียม แมกนีเซียม ก็มี เยอะนะคะ คุณประโยชน์มากมาย ให้ทุกคนรีบหามารับประทานนะคะ ทานสลับกันไป ทานให้ครบทุกผักนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ให้เป็นประจำทุกวัน สุขภาพจะได้ดีแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคภัย เรา กินอาหารเป็นยานะคะ อย่าทานยาเป็นอาหารนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ คลิปวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูดีๆจะ พามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ